Is there a place with sun all year round and pina coladas with pretty faces and sand on the ground? I wanna stop this ongoing train before I lose my mind and go insane. I don't wanna sleep every night. I wanna light a spark in the dark. I don't wanna say I'm okay, living the same every day. Come run beside me, let's take off. Let's leave this place for another place. Oh, maybe all we need is difference. It's hard at this speed to see anything. Just tell me what you need and I'll listen. I'll listen.
บ๊ายบายลูก
When we get there, we'll throw a big feast with pina coladas, hand in hand, not out of reach. Higher.
ทุกคน เช้ามาเราก็ต้องมีภารกิจมาเล่นกับแมวนะคะ คุณแม่ก็อยากเล่นใช่ไหมคะเจนนี่ คือแมวเด็กเขาเกิดมาเขาก็มีนิสัยที่ติดตัวมาค่ะ ก็เหมือนคนเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าการที่เราแบบเล่นกับเขาเยอะๆ แบบคลุกคลีกับแมวเด็กเยอะๆเนี่ยทำให้เขาแบบไม่กลัวคน ไม่ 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 ไม่เป็นแมวแบบขี้หนีขี้กลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องหมั่นเล่นกับเขามี communication กับเขาบ่อยๆนะคะ แบบจับได้ลูบได้อุ้มได้ อุ้มได้แต่ชอบไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่ง บางตัวก็ชอบบางตัวก็ไม่อยากจะให้อุ้มให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่นิสัยเขานะคะ คือไม่ว่าจะเป็นนิสัยยังไงขอให้เป็นแมวที่ดีที่น่ารักก็โอเคค่ะ แบบไม่ก้าวร้าวไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องมิ้น น้องมิ้นนี่ดูจะเป็นเด็กที่มีนิสัยสันโดษที่สุดนะคะ หนูมานอนอะไรตรงนี้อะคะลูก คนอื่นเขาเล่นกันอยู่ค่ะลูก ลูกตื่นไหมคะ <laughs> มาปลุกหนูเฉยเลยใช่ไหมคะ ทำงานบ้านเรียบร้อยนะคะ ก็ได้เวลามาทำงานแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้จะต้องส่งของอีกนะคะ ก็จะวุ่นๆหน่อยค่ะ แล้วก็ป๊าป่าอยู่บ้านนะคะ สองวันนี้ป๊าป่าเขาทำงานที่บ้านค่ะ ก็ต้องดูแลป๊าป่าด้วยนะคะ เดี๋ยวสักพักป๊าป่าก็คงจะมากินข้าวค่ะ ดูจากแสงแดดข้างนอกนะคะ คือร้อนหนักมากค่ะ วันนี้แบบ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด องศาเลยค่ะ โอ้โห ยังไม่ทันได้เข้าหน้าร้อนจริงจังเลยนะคะเนี่ย ร้อนสุดๆ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในโหมดแพ็คของนะคะ เดี๋ยวจะต้องส่งของสักช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามเขาก็มารับของที่เราแพ็คไว้ค่ะ แล้วก็ห้องเราก็ยังเละเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ไม่มีความเปลี่ยนแปลง ถ้าห้องนี้สวยเมื่อไหร่แปลว่าไม่ใช่ห้องทำงานบีนะคะ นี่ครูมาม่าเปิดแอร์รอเรียบร้อย ดูแบบ
熱いやつ
หนูร้อนไหมล่ะเนี่ย ก็ดูดิ
熱いやつこれ。熱いのこれ。
หูย หน้าแบบว่าเหมือน
まあ、熱いのまあ、これ熱いの。
ไม่ไม่ เย็นเย็น อ๋อ ร้อนมาก ร้อนมากอะ โอ้โห หน้าดำคล้ำเครียดมาเลยนะเนี่ยลูก ดูที่แขนสิลูก โอ้ย มีแต่เหงื่อ แต่วันนี้มันร้อนมากจริง วันนี้เขาบอกร้อนมาก
何度？
สามสิบเจ็ด สามสิบแปด หรือเปล่า
さんじゅうはち？にじゅうはち？うん。
อืม นี่นะ โอ้ย แต่ละคน สภาพกลับมาบ้านเหมือนแบบ ผ่านศึกมา ศึกกับแสงแดด นี่นะ เอากระเป๋ามาเก็บมาลูกมา มา มาเข้ามาข้างใน มาข้างในก่อนเร็ว
え、ちょっと
โอ้ย มาแบบว่าเราไปล้างหน้าไปอะไรไป เราจะได้แบบรู้สึกเย็นสดชื่นขึ้น ล้างมือ ล้างมือด้วยลูก ล้างมือ หน้าแดงกันมาเลย แต่ละคน อ่ะ พักก่อน พัก พักให้หายร้อนแล้วก็ค่อยไปทำกันบ้าน อยู่กับแอร์ไปก่อนลูก หน้าแดงมากเลยลูก เหมือนทาแก้ม ล้างมือ ล้างอะไร
関係ない今。生きてるから。
When we get there, we'll throw a big feast with pina coladas, hand in hand, not out of reach.
ล้างมือก่อนลูก กลับมาบ้านต้องล้างมือก่อน แล้วก็ล้างหน้าล้างตาด้วยเลย หน้าแก้มแดงสุดๆ อันนี้คือหน้าตาเด็กญี่ปุ่นหน้าร้อนนะคะ จะเป็นสไตล์นี้กันนะ
無理なのか。
<laughs> กินมะหมาซื้อไอซ์มาฝากเป็นแบบที่หนูน่าจะชอบอันนี้ อันใหญ่อะนะ แล้วดูสิกว่าจะได้ปิดเทอมอ่ะ หนูต้องแบบไปโรงเรียนด้วยความร้อนอีกหลายวัน
ママจะ
ปกติต้องแบบให้ทำกันบ้านก่อนนะคะ แต่ว่าเนื่องจากอากาศร้อนหนักมาก ก็ให้พักกันดูหนังกินไอติมกันไปแป๊บนึง แล้วก็ค่อยไปทำกันบ้านอ่ะ ทำไมนี่คุณไม่ดูอ่ะ ดูดิมันมีแบบสัตว์เยอะมาก
やだ。しないと。
สหนูอ่ะหนูเกิดไม่ทันช่อง Animal Planet ต้องดูแบบดูสัตว์ยี่สิบสี่ชั่วโมง สลับกับดู เอ็ม ที วี กับ Channel V ไหนออกมาเหรอลูก เออ อ้าวแล้ววันนี้หนูก็ว่ายน้ำมาแล้วเหรอ อืม เหงื่อเต็มหลังแล้วเนี่ย เต็มหลังเป็นรอยกระเป๋านักเรียนเนี่ย กินน้ำกินท่านั่งพักก่อน ก็ว่าดีนะเงียบหายไปนะคะ มาสลบอยู่กับแมวเด็กค่ะ
今からさんじゅっまでいつ行くの？
เดี๋ยวก็ไป
しちがついちにち？
อืม อะไรนะโคโจเซนเซเขามาเล่าว่ามีผีเหรอ ว่าไงนะเมื่อกี้มาฟังไม่เข้าใจ
うん、やだ、めんどくさい、めんどくさい。
อะไรแล้วมาอยากฟังมาอยากรู้เรื่องผีมาชอบเรื่องผีหนูก็รู้
でも全然怖くなかったよ。
เออมามากลัว
ね、あの、昔、山奥に神社があって、
ที่ยามะ อ๋อ
そのドア
อืม
が開いたり閉まったり。
อ๋อ ประตูที่ที่จินจะเปิดเองปิดเองได้ ที่ยามะ แล้วจะอยู่แถวนี้ไม่ได้สรุป ไม่ได้อยู่แถวนี้เหรอ ยามะที่ไหนก็ไม่รู้เหรอ เออ
でもそれ、本当の話じゃない。
แค่เนี้ยเหรอ
うん。
จบแล้วเหรอ
うん。めっちゃ少ない。
<laughs> เออ แต่ครูใหญ่เขาก็ใจดีเนาะ เล่าเรื่องผีให้เด็กฟังอะ แล้วทำไมเขาต้องมาที่ห้องนิคุด้วยอะ มาดูเฉยๆ
え、だって大鹿先生いないから。
อ๋อ เซนเซไม่อยู่
うん。
อ๋อ ครูใหญ่มาแทนเลย ครูใหญ่มาสอนแทนคุณครูเหรอลูก
テストだった。
โอ้ยครูใหญ่น่ารักจังเลยอ่ะ สอนแทนคุณครูที่ไม่มา
仲良くしたら。
อืม อ๋อ หนูวาดรูปแล้วครูก็เลยโกรธหนูเหรอ เหรอ อืม หนูห้ามวาดระหว่างเรียน ห้ามวาดใส่ในหนังสือเรียนด้วย เห็นไหม ครูใหญ่โกรธเลย ป๊าป่าไปตัดผมมานะคะ แล้วแบบป๊าป่าก็ซื้อของกลับมาบ้านนะคะ คงไปแวะซุปเปอร์มา อันนี้อะไรเมนไตโกะ ซื้อเนื้อมาค่ะ เขาคงเอามาแบบกินแก้มเบียร์นะคะ เนื้อย่าง อ๋อ อันนี้เป็นลิ้นวัวค่ะ ลิ้นวัว อืม แล้วก็มีเซตเนื้อย่างนะคะ เป็นเนื้อแบบบางๆ อ๋อ ไส้กรอก เอ๊ะ อ๋อ ที่นี่เขาแบบคงไปร้านที่อยู่แถวที่ตัดผมอ่ะ เขาเลยมีแบบแปลกๆเยอะ เห็ดนี่ก็คงเอามากินกับเนื้อย่าง แล้วอันนี้คืออะไร ปลาค่ะ ปลางาค่ะ แล้วก็ซูจิโกะนะคะ ไข่ปลา จะคล้ายๆกับอิคุระค่ะ แต่ว่ามันจะแบบติดกันเป็นพืชเลยนะคะ และอันนี้คือน้ำชิโซะนะคะ น้ำใบชิโซะ คือกินด้วยไม่เป็นค่ะ อันนี้นี่นะเขาบอกว่าเซนเซนะคะ คุณครูวาดให้ค่ะ เฮ้ย คุณครูญี่ปุ่นเนี่ย วาดรูปเก่งกันจริงๆนะคะ ตั้งแต่คุณครูอนุบาลเลย คือวาดรูปเก่งกันมาก แล้วแบบ เออ เซนเซเขาใจดีเนาะ เขามาวาดให้เด็กด้วยอ่ะ ส่วนอันนี้เลโอวาดอ่ะ สวยอ่ะ โอเค
なんでもいいんじゃねえ。ゼリー。
We got nothing but time.
何こうやったって言ってんの。ああ、見てんじゃねえよ。
Rub your back.
なんで。え、だからずるじゃん、これ、これずるじゃん。
Just relax.
この言い方、一緒だ。
Maybe all we need.
何変えられてんの、これ。強え。近えよ。近すぎるよ。やめろ。任して。よし、もちだ。
Maybe all we need is difference. It's hard at this speed to see anything.
痛い。
Tell me what you need, and I'll listen.
อ่ะ
I'll listen.
โอเคหนึ่งสองสาม
'Cause I don't wanna wait every night. I wanna light a spark in the dark. I don't wanna say I'm okay. Living the same every day.
うるさいわ。
Let's take off.
これ
Let's leave this place for another place.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าแน่
Mm.